อยู่ได้
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค
ะ
ครับ
รับ สองค่ะ
ครับ
มาแบบใหม่แบบสับเลยตัวอย่างออกไปหลายคนแบบโอ้โห
ตะลึง
อ่ะผู้กำกับว่าไงบ้าง
ครับก็ดีครับครั้งนี้เราก็เหมือนกับตั้งใจทำให้สนุกแล้วก็เข้มข้นขึ้นกับซีซั่นที่แล้วครับ
ค่ะ โทษนะคะถามแบบตามกระแสข่าวเลยมันไปพาดพิงอะไรใครยังไงบ้างเอ่ยคะ
โอ้ไม่ได้มีนะครับคือเรื่องมันจะถูกมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วครับแล้วเราก็ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ต่างๆตัวละครต่างๆแล้วก็ วิธีการที่เราจะเล่าเรื่องฮะมันเป็นการเหมือนกับจำลองในพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่เราพยายามจะใส่ความเป็นการเมืองท้องถิ่นเข้าไปบวกกับพุทธศาสนาครับมันก็เลยทำให้เราได้วิธีการเล่าในการทำพุทธพาณิชย์ในแบบเป็นเวอร์ชันในซีซั่น2นี้ครับ
ครับ
โดนัทยิ้มอ่ะ
ยิ้มว่าเห็นด้วยแล้วเขาพูดจาถูกต้องมากๆเลยเขาพูดดีมากเขาพูดถูกต้องเลยค่ะ
สอง สองเบาๆเนาะ
ใช่พยายามอยู่เงียบๆอย่าถามอะไรเยอะ
ถ้าให้แบบ recap สั้นๆว่าภาคสองนี้มันมีเรื่องต่อยังไงใครมีพัฒนาการไหนบ้าง อาจจะตัวแทน
ฮะหมายถึงว่าถ้ามันต่อกันยังไงใช่ไหม
พีทพีท
เออใช่
ครับรอบที่แล้วถ้าตั้งแต่ซีซั่น1ใช่ไหมครับแก๊งวินเดียเกมเนี่ยนะครับเริ่มจากการที่ต้องใช้หนี้50 ล้านทีนี้ก็เข้ามาชุบตัวในวัดฮะหวังจะใช้หนี้สุดท้ายเรื่องเลยเถิดไปกันใหญ่ลากพระดลมาเจอพระเอกชัยสุดท้ายมาจบที่เจอสจเอที่บังคับว่าพวกเขาอ่ะต้องทำงานให้สจเอทีนี้ก็เลยเป็นที่มาต่อของภาค2ว่าเนี่ยแหละเราต้องมาทำงานต่อให้กับสจเอ
ใช่ครับแล้วก็ภาคนี้มันก็จะลึกไปมากกว่าเดิมคืออย่างภาคแรกมันคือเหมือนเป็นแค่สตาร์ทอัพที่เราติดหนี้เนาะแต่ว่าภาคเนี้ย
ใช่
มันจะมีเรื่องของความเป็นความตายเข้ามาเกี่ยวข้องมันจะมีเรื่องของศาสนากับตัวการเมืองที่เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ฮะ
ค่ะทางพี่ปาล์มก็รู้สึกเลยเรื่องภาคสองสึกแล้ว
ครับ ครับก็ถ้าตามเรื่องก็คือว่ามีใจที่อยากจะเปิดเผยต่อความจริงแล้วก็อยากมาลองทบทวนเขาเรียกว่าบทเรียนที่เรียนมาจากการเป็นพระแล้วก็แบบดูซิว่ามันใช้ในโลกจริงได้เปล่าอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นคำถามของตัวละครที่เขาแบบรู้สึกว่าเฮ้ยลองดูดิมันจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยนั่นแหละครับมันก็เลยเกิดเป็นเรื่อง
ชีวิตจริงก็มีพระสึกนะคะหลาย
หลายรูปใช่ไหมครับ
ฮะ
ก็ ถ้าในตัวละครก็คงเข้าใจนะ <laughs> สึกเถอะถ้ามันแบบทำไม่ดีก็ต้องสึกสิ
นี่บอกใคร
บอก ลอยๆใช่ไหม
พูดไปงั้น
พูดไม่งั้นไม่แต่นี่คือตามตัวละครคือเขาแบบเฮ้ยคุณไปบอกรักข้างกุฏิแล้วอะ แล้ว มันจะมีใจที่แบบยังไงอ๋อจะไม่ปลงอาบัติแล้วก็กลับไปอยู่ในพระเหลืองต่อเฮ้ยมันไม่ได้
เรื่องจริงเขาไปเขื่อนกันเลยนะคะ
ไปคืน
ก็มากกว่าเขื่อนก็มีนะฮะ
เบาหน่อย
ครับ
แอนลี่
ครับ
พัฒนาการมาก
ค่ะก็รู้สึกว่าซีซั่น2ได้เห็นเวีย แบบ independent มากขึ้นค่ะยังไม่อยากเล่าเยอะแต่ว่าก็จริงๆ buddy buddy กับพี่ดนเนี่ยแหละค่ะก็จะได้เห็นความสัมพันธ์ของเขาว่าเป็นยังไงมันจะไปถึงจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากรอดูด้วย
เราได้ยินคำหยาบคายกี่คำ
เฮ้ยจริงๆไม่ค่อยนะ
ล้น
ซีซั่นนี้น้อย
ซีซั่นนี้น้อยมาก
ซีซั่นนี้น้อยซีซั่น
น้อยเหรอ
น้อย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 
ผมก็เยอะเหมือนเดิมนะ
เยอะเหมือนเดิม
เขาไม่อยู่กับสองคนนี้ก็แบบ
ใช่
จะไปรอขึ้นไง
ที่พูดไม่พอนี่เหมือนเดิมนี่คือตัวละครหรือตัวจริง
ตัวละคร
อ๋อโอเค
ก็คือแต่ก็เป็นสีสันใหม่
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าโตขึ้นเนอะแล้วก็แบบเลือกเส้นทางของตัวเองอะค่ะ
พาเพชรครับค่ะเรื่องก็เป็นพระเอกชัย
ครับ ก็สืบเนื่องมาจากภาคหนึ่งเลยครับเพราะเหตุการณ์มันก็จะเล่าต่ออย่างที่เพื่อนๆเล่ากันไปครับว่าจากเขาที่แบบอยากใหญ่โตเป็นเจ้าอาวาสวัด หนองขาตรงนี้เขาก็แบบมาร่วมมือกับสจเอนะครับลากไปวัดประจำจังหวัดที่แบบเป็นวัดที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็ยังแบบเป็นพระที่แสวงหาอำนาจให้ตัวเอง ครับเป็นรูปแบบนั้น
ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นในส่วนไหน
ครับผมไม่ทราบไม่ได้ค่อยติดตามครับผมติดตามแต่สาธุครับ
ถามผู้กำกับดีกว่าค่ะว่ามันมีข่าวเนาะเขาก็บอกว่าแบบพอดีที่เราทำพอดีมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับแวดวงพระ
ครับ
ปีนี้ข่าวพระก็ดังมากมันมีแบบการปรับบทอะไรกันบ้าง
เฮ้ยพอได้ข่าวปุ๊บผมก็โทรหาทุกคนเลยครับเฮ้ยเรามาถ่ายกันใหม่ดีกว่าเฮ้ยเรามาเขียนบทกันใหม่ดีกว่าเฮ้ยตัดต่อกันใหม่ดีกว่าแล้วก็ทำกันวันเดียวครับ คุณเล่นครับทำไม่ได้เราถ่ายกันเสร็จตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วฮะคือบทมันถูกพัฒนากันตั้งแต่ตอนที่สาธุซีซั่นแรกเพิ่ง launch เลยครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมี potential เราเลยพัฒนาในซีซั่น2กันดีกว่าแล้วก็ถูกประกาศไปที่เราเห็นกันในช่วงที่ Netflix เขา announce ว่ามีซีซั่น2แล้วฮะจากนั้นมาเราก็เลยเริ่มพัฒนาบทกันแล้วบทก็เสร็จประมาณช่วงเดือน กรกฎาคมสิงหาคมของปี
ที่แล้ว
ปีที่แล้วครับใช่ฮะแล้วเราก็ปิดกล้องการเดือนกุมภาครับซึ่งในสถานการณ์ที่ มันเกิดขึ้นเราก็เหมือนกับไม่สามารถไปแก้อะไรได้แล้วแหละแต่ว่าวิธีการเล่าของเรากับเรื่องราวของเรามันคนละทิศทางกันเลยฮะมันเป็นวิธีการที่เราจะต้อง ผสมเอารสชาติของสีสันของพุทธพาณิชย์เนี่ยแต่มันก็ยัง based on entertainment ที่เราอยากจะให้ทุกคนสนุกกับมันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเหมือนกับ boundary บางอย่างในการที่จะนำเสนอครับ
คือตอนภาคแรกอะนะคะกระแสข่าวในแวดวงมันอาจจะไม่แรงขนาดนี้แต่เราก็โดนแบบโดนแต่อะไรว่าแบบ
ครับ
เป็น แห่ไปว่าอะไรวงการ
ครับ
ก่อนหน้านี้
ผมว่าเราไม่ได้ตีแผ่ฮะเราแค่อยากจะเล่าเรื่องขึ้นมาเฉยๆหนึ่งเรื่องแล้วผมว่ามันก็คือเรื่องจริงที่มันมีอยู่ในสังคมทุกคนรู้ใครๆก็รู้ผมว่า มันเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องพูดเนาะเพราะว่าการจะแก้ปัญหามันต้องตั้งคำถามเราแค่มาช่วยตั้งคำถามแค่นั้นเอง
ใช่เพราะว่าเจตนาของเราไม่ได้ต้องการจะตีแผ่ไม่ต้องการจะไปจัดในทุกๆสิ่งว่ามันคือขาวเป็นดำเรากำลังเล่าสมมติใน character ของตัวละครที่เขาไปเจอเผชิญสถานการณ์ต่างๆในการเอาตัวรอดของเขา
ครับแต่มันแค่เชื่อมโยงกับเรื่องจริงได้แค่นั้นเอง
ว่าจะได้ตั้งแต่ตอนได้อะไรบ้าง
ก็
อะไรความสนุก
ครับ
แหละ แล้วก็ในเรื่องความเข้มข้นของวิธีการเอาตัวรอดของเขาโดยใช้ เหมือนกับที่เราเห็นในตัวอย่างนะก็คือต้นโพเงินต้นโพทองที่ใหญ่สุดในโลกในการระดมทุนนี่แหละว่าเขาจะสามารถทำเงินได้ถึงเป้าหมายของ mission ของสจเอได้ยังไงแล้วก็เขาจะสามารถเอาชนะเดิมพันที่เกี่ยวกับความเป็นความตายของเขาได้หรือเปล่าอันนี้ก็คือลุ้นให้กับตัวละครเนาะ
ใช่ครับ ก็นอกจากนั้นผมคิดว่ามันก็คงยังคงเหมือนซีซั่นที่แล้วแหละครับเราก็ ยังอยากพูดในสิ่งที่เราควรพูดว่า ศาสนาไม่ได้ตัวมันเองไม่ได้ดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่บุคคลเรื่องนี้เราก็อยากจะเล่าต่อผมว่ามันก็เป็นหน้าที่ของคนดูที่ต้องช่วยๆกันว่ามันมีจริงไหมเรื่องแบบนี้ครับ
นี่ไหนๆก็อยู่ถามห่วงไว้ก่อนค่ะว่าพอฉายไปแล้วมันจะมีกระแสดราม่ามาบอก ไว้ก่อน
ครับไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องน่าเป็นห่วงนะครับผมคิดว่า ถ้ามันมีการตั้งคำถามแปลว่าจะมีการแก้ไขซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นที่เราจะต้องมี บทสนทนาเรื่องนี้กันเราไม่สามารถทำให้ทุกคนคล้อยตามได้และผมคิดว่ามันไม่จำเป็นที่สังคมจะต้องคล้อยตามควรจะตั้งคำถามกันอย่างน้อยมันก็ทำให้เกิดผลที่ดีในอนาคตได้เชื่อแบบ
มีอะไรอยากนำเสนอไหมคะความน่าสนใจฉากกระจีอะไร
จริงๆความน่าสนใจของเราอยากให้ติดตามนอกจากตัวละครหลักของเราที่เราเคยเห็นในซีซั่น1แล้วครับก็อยากให้ติดตามตัวละครต่างๆที่เราเพิ่มขึ้นมาเนาะก็จะเป็นหมอเหน่งโจอี้ภูวสิทธิ์ที่แป้งอีสานรัศมีโซแล้วก็แพรรี่พายก็จะได้เห็นเขาในบทบาทใหม่ๆกันแล้วก็เป็นบทบาทที่น่าสนใจ
มาก
ตัว secret เยอะอยู่
เยอะเยอะครับ
แล้วก็ยังมีอีกหลายท่านเนาะ
ใช่ครับ
ก็ฝาก แอลลี่ลูกสาว
อันนี้กับเจมส์
ฝากติดตาม
ฝาก
นี้บ่าย 3แต่ตอน
ได้เลยค่ะก็ฝากสาธุ2ด้วยนะคะวันพรุ่งนี้นะคะวันที่4 December นะคะธันวาก็บ่าย 3ที่ Netflix เท่านั้นนะคะก็จริงๆมีหลายอย่างหลายเหตุการณ์มากที่น่าติดตามในเรื่องค่ะก็อยากให้รีบดูกันเพราะว่ามันน่าจะยากในการหลบ spoil รอบนี้ค่ะซีซั่น1ว่ายากแล้วรอบนี้ยากมากเลยค่ะก็ รบกวนเป็นคนไทยคนแรกที่ได้ดูด้วย
นี่
พี่เจมส์
แบบตาม character เนี่ย
ฝากตาม character
หน่อย
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหมาะกับคุณอยู่แล้ว
ฝากแบบตาม character อ่ะ เจมส์อ่ะ
เอาหน่อยดิโชว์ศักยภาพ
บทเมื่อกี้บทเมื่อกี้แหละบทเมื่อกี้
คุณเป็นนักแสดงที่เก่ง
ก็ฝากสาธุ2ไว้ด้วยนะครับผมมา ช่วยระดมทุนกันแล้วก็มาสร้างเมกะโปรเจกต์ด้วยกันผมเชื่อว่า มันน่าจะเป็นเมกะโปรเจกต์ในการระดมทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วยครับสาธุ2ครับ4 ธันวาคม
สาธุ
จบเลยจบเลยพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
อยากเป็นไวรัลมาก
เลือด
อยากไป
เลือดเย็นที่ปาก
ก็ คือซีซั่น1ใช่ไหมคะเราพูดถึง how to พอซีซั่นนี้มันจะพูดถึงเรื่องระบบ แล้วก็รู้ว่าโดนันว่าคนที่แบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันจะแบบมีดราม่าอะไรเงี้ยอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้ดู ก็อยากให้ดูก่อนค่ะ แล้วไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ดูได้ทั่วโลกนะคะพรุ่งนี้บ่าย 3เป็นต้นไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ